สวัสดีค่ะ MAZDA BT-50 Open Cab นะคะ คันนี้เป็นรถตัวสูงนะคะ สีสันตามรูปเลยนะคะ มีริ้วรอยมีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ สวยเดิมบางนะคะ MAZDA BT-50 Open Cab นะคะ แคปสามารถเปิดได้ ตัวสูงรอๆค่ะ 2.5 นะคะ รถปี 06 ตัวสูงแท้โรงงานเลยค่ะ รถบ้านสภาพสวยนะคะ หน้าเดิม ท้ายเดิม ตามซอกตามหลืบเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ดูรูปประกอบไปด้วยก็ได้ค่ะทุกท่าน ทุกมุมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเดิมๆเลยค่ะ แคปเปิดได้ เครื่องดี อัตราการเร่งดีนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะทุกท่าน เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 139,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเบาๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ช่วงล่างแน่น ล้อแม็กสวย ยางดี ภาษีพรบปี 66 เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบด้วยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดผู้ขายไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะคันนี้ ติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ด้วยการโทรนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี